โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่รูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดถนนลอยฟ้าครับ ข้างหลังเรานี่คือภูลังกา จุดท่องเที่ยวที่นี่ก็คือรูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดเป็นร้านกาแฟ อาหารเครื่องดื่มเพียบเลยนะฮะ อ่า เป็นไงฮะ เต็มเลย อันนี้เป็นพวกแก๊งสติ๊กเกอร์นะฮะ มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยว ก็จะติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้เต็มไปหมดนะ นี่มาดูนี่ มี Raceline ด้วยนะฮะ ทั่วเลย บางรัก อ่ะไม่ใช่บากู บากู อ่ะผมให้ดูวิวนะมาดูว่ามีอะไรบ้าง มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ นี่รายการนะฮะ อาจจะกลับด้านหน่อย ผมใช้กล้องเซลฟี่ ตอนนี้ก็เป็นพวก เอ่อ เฟรนช์ฟรายนะฮะ ชีสบอลนักเก็ตตรงนี้นะฮะ เพียบเลย ช่วงนี้ประมาณบ่ายสอง อากาศโคตรร้อนเลยนะ เผื่อใครอยากมาเที่ยวก็ตามนี้เลย ผมไม่ดูคร่าวๆนะ อาจจะไปดูวิวกันดีกว่า ที่นี่อาหารไม่แพงด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างในตามไป บ้านทะเลหมอกหนึ่งหนึ่งสี่แปดวิว ก็จะเป็นวิวแบบ สวยงามตอนเช้ามีมีหมอก นี่ไงผมพาเดินแล้ว เผื่อใครอยากมานะครับ ภูลังกา search เลยพะเยา ไปอ่าพะเยาน่านอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมว่านี่น่าจะเป็นพะเยานะภูลังกา ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ สวยไหมครับบรรยากาศ ให้ดูรอบๆเผื่อคนที่อยากมาจะไว้รีวิวนะฮะ ผมกลับกล้องไม่เป็นนะฮะตอนนี้ ผมให้ดูคร่าวๆนี่ร้านอาหาร อันนั้นก็อีกร้านหนึ่งฮะ ร้านนี้จะคนเยอะ ไม่รู้เห็นไหมช่วงเนี้ย เออเนี่ย ข้างล่างก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์ได้ บ้านทะเลหมอก search ใน เอ่อ Facebook เลยแล้วกัน ห้องน้ำเนี่ยบรรยากาศดี โอเค เดี๋ยวผมรีวิวสั้นๆแล้วกันนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีภูลังกาโฮม ตรงข้ามเป็นเด็กดอยโฮม เป็นที่พักเพียบเลย มีร้านหมูกระทะ มีอะไรเย็นตาโฟเพียบเลยนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผม ประมาณนี้แล้วกัน เมื่อยละถือนานไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้เอามานะฮะอาหารข้าวเหนียวกาแฟที่นี่พร้อมลูกชายผม เอ็ม เจ What are you doing เอ็ม เจ
แล้วมามาเฮลโอเคทีเอา
นี่ เอ็ม เจ ครับก็กินขนม นี่แฟนเราสวยฮะ นานจะออกสื่อทีฮะให้ดูวิวแล้วกัน เป็นไงฮะ ชอบไหม กินไม่หมดแน่เลย คนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูวิวนะ ขึ้นไปปั๊บ วิวก็ยังสวยอยู่ โทษทีนะฮะอาจจะมึนหัวเนี่ยไม่ได้มาเซลฟี่มา อันนั้นน่ะเป็นจุดเด่นเลยไอเนี้ยไอเนี่ยอันเนี้ยเนี้ย ไม่รู้เรียกอะไรแต่มาทีไรก็เห็นอันเนี้ย โอเคนะผมลาไป ตรงนี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับวู้ อ้าว
เมกาโน่ค่ะ